สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ อาช่วงบ่ายๆกันครับของวันที่สามสิบครับมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบ กับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันแล้ว นะครับอีกวัน สองวันนี้นะครับ แนวทางรัฐบาลกสิประกาศผล นะครับ อ่ามื้อนี้ สิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับอ่าส่งมากันแบบด่วนๆอ่าของป๋าเชานะครับ แนวทางตัวเลขของป๋าเชานะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่องที่สำคัญครับคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อาจสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง นะครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของป๋าเชานะครับ น่าจะเป็นชุดสรุปเลยนะครับเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ทางป๋าเชาส่งมาให้แบบด่วนๆกัน แนวทางตัวเลขนะครับ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอแจ้ง เอฟ ซี ว่าแนวทางของป๋าเชาครับเป็นบนล่างกันนะครับเป็นบนล่าง นะครับ น่าติดตามนะครับเพราะว่าแนวทางตัวเลขของป๋าเชานะครับบ่หลาย บ่หลายชุดนะครับแล้วก็ แนวทางตัวเลขของป๋าเชาครับได้เด่นได้เน้นมาให้พร้อมเลยนะครับก็คือสิเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเฮากับมารอติดตามกันว่า หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ แนวทางตัวเลขของป๋าเชานะครับสิเป็นจังใดนั่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่กะมารอเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ หลัง ฝ่าหลังฝนใหม่ๆนะครับฝนพึ่งหยุดตกนะครับ ฝนพึ่งหยุดตก ยังบ่ทันได้ถึงสิบนาทีกันนะครับ เอฟ ซี นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศอยู่บ้านสวน นะครับ ไก่กับเปียกฝนนะครับ เอฟ ซี ไก่เปียกฝน นะครับอยู่บ้านสวน เลี้ยงไก่พื้นเมืองแน่ไก่ตอกแน่ มีไก่สวยงามนะครับ อ่านี่ครับภาพบรรยากาศนี่ครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับนี่น้ำยังไหลอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ น้ำไหล นะครับตกดีนะครับฝ่าฝนทั้งเมืองสกล อ่ายังบ่แรงนะครับ เอฟ ซี บ่แรง ได้ยินข่าวว่าพี่น้องทั้งเมืองขอนแก่นเป็นบางพื้นที่แล้งอยู่เด้อครับ เอฟ ซี แถวๆอำเภอกระนวนรอยต่อกับทาคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่าได้ยินว่าแห้งว่าแล้งอยู่นะครับช่วง อ่าอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนั่นนะครับว่า ได้ยินว่าอ่าแถวนั้นสูบน้ำใส่เขาเด้อ นะครับ กับบ่ไกลกันนะครับ เอฟ ซี ห่างกันเกือบก็สิประมาณร้อยกิโลแค่นั้นนะครับ แต่ว่า ว่าแรงว่าแห้งนะครับ เอฟ ซี ได้สูบน้ำใส่เขานะครับ อ่าแถวบ้านแอดวิไลนะครับ บ่แรงบ่แห้งเด้อครับทั้งเมืองสกล นะครับตกดีพี่น้อง อ่าตกดีนะครับสำหรับ ฝ่าฝนทั้งเมืองสกล เอาครับคุณพ่อคุณแม่ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของป๋าเศร้ากัน ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าส่งมาให้แบบด่วนๆกันเลยนะครับ ว่าตัวเลขแนวทางของป๋าเศร้าสิมีตัวใดแน่อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่ แคปหน้าจอไม่เป็นก็เตรียมสมุดปากกานะครับอ่าจดตัวเลขแนวทางกัน อ่าถ่ายทำกันแบบสดๆเด้อครับอยู่ท้องไร่ท้องนากันนะครับ อ่าเบิ่งภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปนำ นะครับอย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่านายกันเด้อครับ อ่ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ผมสิให้เบิ่งตัวเลขแนวทางของป๋าเศร้ากันเลยน่าติดตามสำหรับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับมาเบิ่งนำกัน อ่าถ่ายทำกันสดๆท่ามกลางท้องไร่ท้องนาเลย อ้าวนี่ครับ ตัวเลขของป๋าเศร้านะครับอ่า ชัดเจนบ่เนาะครับคุณพ่อคุณแม่คือสิชัดเจนนะครับ อ่า นี่ครับ หนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับป๋าเศร้าครับ ถือว่าเปิดตัวเลยนะครับเปิดตัวเลย นะครับทางช่องเฮาวิไลให้โชคครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ แนวทางบนล่างครับวิ่งเก้ากับแปด เด่นไปที่แปดนะครับ แนวทางของบนมีหกชุดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮามีหกชุดครับ มีหนึ่งเก้า หกเก้า และก็สามเก้า หนึ่งแปด สี่แปด สามแปดอ่ะป๋าเศร้าเด่นไปตัวใดพี่น้อง เด่นไปที่หนึ่งแปด สามแปดเป็นตัวรองครับพี่น้องครับสามแปดเป็นตัวรอง เอา คุณพ่อคุณแม่มักชอบคู่ใด สามารถจัดได้นะครับ พิจารณากันได้เลย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องครับมีตัวเลขมักชอบอยู่แล้วอยากเอาเลขวิ่งของป๋าเช่านะครับไปจับคู่ กับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับเก้ากับแปด อ่ะเพิ่นเด่นไปที่แปดนะครับเก้าก็คือสิเป็นตัวรอง อ่าแนวทางครับวงกลมไปที่หนึ่งแปด สามแปดนั่นเป็นตัวรองนะครับ เอาครับทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง สำหรับตัวเลขแนวทางของป๋าเช่านะครับหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ย้ำเป็นบนล่างเด้อครับแนวทางครับย้ำเป็นบนล่าง วิ่งเก้ากับแปดครับเด่นไปที่แปด อ่าแนวทางมีหกชุดนะครับมี หนึ่งเก้าหกเก้าสามเก้า หนึ่งแปดสี่แปดสามแปดครับ เด่นไปที่หนึ่งแปด สามแปดนั่นเป็นตัวรองเอา มักชอบแคปหน้าจอพิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกัน ช่วงบ่ายๆครับของวันที่สามสิบ นะครับออกมาบ้านสวนเอาตัวเลขแนวทาง มาฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องพร้อมนะครับ เพื่อได้พิจารณากันเพราะว่า มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบแล้วนะครับอีกวันสองวันนี้ รัฐบาลก็สิประกาศผลแนวทางรัฐบาลไทย นะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนแล้วเอามักชอบเฮาจังตามเด้อครับบ่มักปล่อยผ่าน ทางส่งเสนอเป็นแนวทางนะครับเจ้าของตัวเลขเพิ่นส่งมาเป็นแนวทางครับเฮาเบิ่งเป็นแนวทางครับมักชอบเฮาก็จังตาม อ่าบ่มักก็ปล่อยผ่านนะครับ แต่ว่าจำชื่อเพิ่นไว้นำแน่นะครับ เอฟ ซี ป๋าเซานะครับ แนวทางกะถือว่าน่าติดตามนะครับบ่หลายชุด นะครับบ่ หลายชุดนะครับถึกใจ เอฟ ซี ผู้งบหน่อยก็คือ จัดตั้งแต่ตัวเด่นเพิ่นเลยนะครับหนึ่งแปด เป็นตัวเด่นสามแปดนั่นเป็นตัวรองนะครับเอาพิจารณาฝากตอนกัน ช่วงบ่ายๆครับหวังว่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คือสิแคปหน้าจอไว้ สำหรับแนวทางตัวเลขของป๋าเศร้าครับหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อาขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ เอาครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่นะครับสำหรับสองน้อยๆนะครับ ที่พอมีกำลังแรงใจนะครับ อ่า นี่ครับภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำเอาตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮานำนะครับ อาจะฝ่าเบียร์จะฝ่านายกันนะครับ บ่รู้ว่าอีกกี่นาทีฝนก็สิตกอีกนะครับ เอฟ ซี อ่าครับสุดท้ายนี้นะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาอยู่ดีมีแห้งครับ ให้สุขๆมันๆกับตัวเลขแนวทางครับ ของป๋าเศร้าประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ